กับสวัสดียามเช้าครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ บรรยากาศยามเช้าก็มีหมอก นะครับผมวันนี้เราก็พามา ดู น้องๆนะครับทั้งหกตัว ตอนนี้น้องๆก็ ยังนอนอยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ขึงด้วยลวดนะครับผมเพื่อไม่ให้น้องๆเดินออกไป เพ่นพ่าน รั้วตัวนี้เป็นรั้วลวงตานะครับผมสำหรับอ่า อ่า ไว้อ่าขัง พวกอ่าน้องวัวน้องควายนะครับผมเพื่อไม่ให้เขาออกนะครับพอเขาเห็นเนี่ยเขาจะไม่เข้าใกล้นะครับผม อันนี้รั้วนี่จะไม่มีไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับ นะครับ อันนี้บรรยากาศยามเช้าๆครับผม ดูครับ แล้วก็มีอาหารให้เขากินตลอดเวลานะครับเป็นกองฟางนะครับ แล้วก็มีน้ำ ครับท้องฟ้าก็ฟ้าเปิดนะครับผมอากาศเย็นสบายนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ มีน้องๆทั้งหมด เจ็ดตัว เป็นเป็นควายเผือกนะครับแล้วก็ควายดำนะครับผม ครับผมก็ขออาจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเจอกันนะครับคลิปหน้านะครับผม ก็จะพาไปดูอะไรนะครับผม ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับก็ขอกล่าวคำอำลาว่าสวัสดีครับ